คลิปนี้เราจะมาบอกต่อความน่ารักของ CHIQUITA และก็กลุ่มแฟนคลับนะครับทางฝั่งอินโดนีเซียนั่นเอง ซึ่งในตอนนี้เนี่ยเขาก็มีการอัปเดตกันมาอยู่ตลอดเลยสำหรับยอดบริจาคต่างๆนะครับ ล่าสุดเลยเนี่ยยอดบริจาคตอนนี้อยู่ที่ประมาณ สองล้านสองแสนสี่หมื่นหนึ่งพันหกร้อยสิบเอ็ด บาทนะครับ เป็นความช่วยเหลือจะถูกแจกจ่ายจาก CHIQUITA อินโดนีเซียไปยังจุดบรรเทาภัยพิบัติในอาเจะตอนเหนือนั่นเองนะครับ อย่างที่ทุกคนรู้กันเลยว่าในตอนนี้เนี่ยก็มีเหตุการณ์เกิดขึ้น และทางบ้านแฟนคลับของ CHIQUITA อินโดนีเซียเนี่ยก็พากันระดมทุนนะครับเพื่อช่วยเหลือนั่นเองเป็นเหตุการณ์น้ำท่วมที่เกิดขึ้นนะครับที่อินโดนีเซียที่อาเจ ซึ่งกลุ่มของ CHIQUITA กลุ่มแฟนคลับเนี่ยเขาก็รวบรวมกันรายได้จากการได้รับมาทั้งหมดเนี่ยก็จะนำไปบริจาคนะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยหลายๆคนเขาก็บอกว่ากลุ่มแฟนคลับอินโดนีเซียของ CHIQUITA เนี่ยน่ารักมากๆเลยนะ พากันทำสิ่งดีๆ ทางแฟนๆเนี่ยที่เขาอยากจะช่วยเหลือก็สามารถร่วมด้วย แล้วก็นำไปช่วยเหลือกันนะครับ ซึ่งยอดบริจาคก็ถือว่าเยอะมากๆเลย และความช่วยเหลือทั้งหมดนี้เนี่ยก็จะถูกนำไปให้กับทาง CHIQUITA อินโดนีเซียไปจังจุดบรรเทาภัยพิบัติในอาเจตอนเหนือกันต่อไป โปรเจกต์ดีๆแบบนี้เกิดขึ้นในกลุ่มแฟนคลับของ CHIQUITA ที่ร่วมกันเพื่อทางอินโดนีเซียนั่นเอง ใครนะครับที่แบบอุ๊ยสามารถที่จะช่วยเหลือได้ไม่ว่าจะเป็นทางไหนก็ตามก็ร่วมด้วยช่วยกันนะครับ ตอนนี้ทางฝั่งอินโดนีเซียเขาเนี่ยก็ได้รับผลกระทบเหมือนกัน และทางแฟนคลับของ CHIQUITA เนี่ยก็ไม่นิ่งนอนใจ ทางอินโดเนี่ยเป็นอีกหนึ่งฐานแฟนที่ใหญ่มากๆ เป็น big fan ของ CHIQUITA กันเลย ดังนั้นร่วมด้วยช่วยกันทางแฟนคลับของ CHIQUITA หลายๆประเทศเนี่ยก็ยื่นมือเข้ามาช่วย นี่แหละคือความน่ารักของแฟนดอมน้องแคนนี่ CHIQUITA ของเราและนอกจากนั้นนะครับในแฟนคอนที่โกเบที่ผ่านมาวันแรกเนี่ยหลายๆคนก็แซว CHIQUITA กันว่า CHIQUITA เนี่ยเป็นเด็กที่สวยน่ารักแต่ CHIQUITA ก็แอบแปลกเหมือนกันจู่ๆเนี่ยก็ชวน AHYEON มารวมร่างนะครับเป็นการเล่นที่แฟนคลับเห็นแล้วก็อดเอ็นดูไม่ได้ โดย CHIQUITA เนี่ยจะเอาแขนของพี่ AHYEON เหมือนมาใช้เป็นแขนของตัวเองและรวมร่างกัน แต่หลายคนก็บอกว่า CHIQUITA เนี่ยสวยแต่แปลกจริงๆ แต่ก็น่ารักมากๆ เป็นอะไรที่น่ารักดี โมเมนต์แบบนี้นะครับ นานๆจะได้เห็นที่เด็กๆเขาจะมาเล่นกันบนคอนเสิร์ต ถ้าหากไม่มีแฟนคอน ถ้าหากไม่มีคอนเสิร์ตเนี่ยเราก็อาจจะไม่ได้เห็นโมเมนต์อะไรแบบนี้เลย ดังนั้นต่อให้ CHIQUITA จะสวยจะแปลกขนาดไหนก็ยังรักและก็เอ็นดูอยู่ดี ดังนั้นไม่แปลกใจเลยที่ทุกคนเขาจะยกให้ CHIQUITA เนี่ยเป็นความสดใสของโกเบในวันแรกที่ผ่านมา เดี๋ยวมารอดูวันต่อไปกันนะครับว่า CHIQUITA เนี่ยเขาจะมาแจกความสวยสดใสน่ารัก หรือว่ามาทำอะไรแปลกๆให้แฟนๆได้เอ็นดูกันหรือเปล่า แต่ที่แน่ๆโกเบวันแรก CHIQUITA ชวน AHYEON มารวมร่างกันละหนึ่งสำหรับคลิปนี้นะครับเราแวะอัปเดตเรื่องราวของน้องแคนนี่เพียงเท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์กดติดตามกันนะครับ